สวัสดีค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็คือโครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์ค่ะ คือเป็นโครงงานพัฒนาค่ะ ชื่อว่าการพัฒนาเครื่องย่อยเศษใบไม้ค่ะ จากเดิมนะคะก็คือตัวโครงงานเนี่ยจะมีตัวเครื่องของเครื่องย่อยเศษใบไม้ตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นการทำงานเนี่ยโดยใช้มือหมุนค่ะ ให้ ความกำจัดความว่า เครื่องย่อยเศษใบไม้พลังคนค่ะ แต่ว่าพอกลุ่มของพวกเราเนี่ยนำมาเชื่อมต่อกับจักรยานนะคะ ก็จะเป็นเครื่องย่อยเศษใบไม้แบบเชื่อมต่อกับจักรยานค่ะ แต่วิธีการทำงานเนี่ยก็คือจะแตกต่างกันค่ะ ก็คืออย่างที่ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วว่า พลังงานที่เราใช้จากขาค่ะ มันจะได้เยอะกว่ามือค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้จักรยานนะคะ เป็นตัวออกแรงค่ะ ก็จะทำให้เครื่องย่อยของเราเนี่ยค่ะทำงานได้ดีขึ้นดีกว่าที่ใช้มือค่ะ แล้วก็สิ่งที่พวกเราออกแบบอะค่ะ ก็คือตอนแรกอะค่ะ พวกเราก็จะดูก่อนว่าจากการที่เราใช้มือปั่นนะคะฟันเฟืองเนี่ยเขาใช้เท่าไหร่อะค่ะ จากนั้นเราจะเอาฟันเฟืองของตัวปั่นเนี่ยเป็นเฟืองตามค่ะ แล้วก็เราจะใช้ทฤษฎีเฟืองทดรอบอะค่ะ เพื่อที่จะมาออกแบบเฟืองของจักรยานค่ะ เพื่อที่พอเราออกแบบเฟืองของจักรยานปุ๊บเราจึงจะได้หาเฟืองตาม แล้วก็เฟืองขับที่ดีที่สุดที่เข้ากับตัวของเครื่องย่อยของเราค่ะ ค่ะอันนี้นะคะก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถหาจักรยานเนี่ยที่เหมาะสมกับเฟืองนี้ได้ก็สรุปแล้วจักรยานของเราเนี่ยจะใช้เฟืองขับเนี่ยเท่ากับ 44 แล้วก็เฟืองตามเป็นเฟืองของเครื่องย่อยเท่ากับ 18 ค่ะ ขอบคุณค่ะ